สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม เอฟ ซี พี่น้อง ชาวไทยเราครับผมทุกๆท่านสบายดี เอฟ ซี สปป.ลาวครับผม เกาหลีใต้เมียนมา กัมพูชาครับผม ทุกท่านนั่นแหละครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมสายทานซาวด์ channel ครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ได้ไต่ถามครับผมนะ เป็นสาระดีๆครับผม เพื่อให้ความรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ให้กับ เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยครับผมนะฮะเพราะบางครั้ง เราอาจจะ เข้าใจนะฮะแต่ เข้าใจในนะทฤษฎีบ้างนะฮะแต่ในภาคปฏิบัติเราก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ครับผมนะ เกี่ยวกับ switching นะ บางท่านก็โดนครับผม นะ เวลา ประกอบกับสะดุ้งครับผมเหมือนกับไฟช็อตนะครับผมตับเลยนะฮะสะดุ้งเหมือนกับ ความรู้สึกถ้าคนเจอ ไฟช็อตเนี่ยจะรู้ครับผมนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย ไฟสองเพจสามเพจผมก็โดนมันหมดแล้วครับผม นะ ถ้าไม่มี safety cut ก็ไปบ้านเก่านะหลายครั้งแล้วครับผมสมัยที่ ยังไป รับเหมา ติดตั้งไฟครับผมนะ ไฟมันช็อต นะเขาบอกให้แก้ไขผมก็ไม่รู้ว่า แก้ไขตรงไหนเขาไม่บอกครับผมเขาบอกแต่ชี้ว่าเป็นจุดตรงตู้ครับผม ไฟมันลงตู้ครับผมนะไฟลงก็ตู้มาลงโครงนั่นแหละฮะ ผมไปจับผมไม่รู้ครับ แอร์ย้อยอ่าแอร์หยดครับผม แอร์น้ำแย่ย้อยลงตู้แอร์หยดนะครับผมไปจับปุ๊บ นะฮะ นะเลยประสบการณ์ครับผมในการช็อต นี่ก็มาแนะนำครับผมมานำเสนอ เอฟ ซี ครับผม ในการคลายประจุ ต้องคลายประจุ ตรงบวกลบเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ครับผม สำหรับ switching ครับผม นะสำหรับ switching ท่านผู้ชมต้อง ดูเอกลักษณ์ของ switching ก่อนครับผม สำหรับรุ่นนี้เนี่ย แป๊บเดียวก็คลายประจุครับผมระบบออกแบบมานะฮะ แป๊บเดียวครับผมนะทิ้งไว้แป๊บเดียวก็ก็หมดแล้วครับนะพอช็อตลงกาวเรียบร้อยครับผมนะของช่างพลครับผมแป๊บเดียวครับผมเนี่ย นะ สำหรับ switching แต่ switching ที่มันมีปัญหาต้อง ต้องสังเกตครับผมรุ่นใหญ่ๆนะรุ่นที่ ที่ผมเอามานำเสนอแต่อยู่รุ่นกับยก ขี้เกียจยกมานะฮะ นะรุ่น สิบ เค รุ่นนั้นไม่ได้ช็อตลงกาวครับผมเพราะ เป็นรุ่นใหญ่ครับผมนะเป็น switching รุ่นใหญ่ครับผมนะ เกิน ห้าพัน ไปแล้ว รุ่นใหญ่ครับผมนี่รุ่นเล็กครับผมนะ ช็อตลงกาวเรียบร้อยครับผมประเภทของ switching ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็ รุ่น switching ตู้เชื่อมครับผมอันนั้นต้องระวังดีๆครับผมตัวนั้น นะ ตู้เชื่อมนะต้องระวังครับผมต้องทำการช็อต นะ ช็อตยังไง ช็อตลงกาวก็ได้ครับผม แต่มันจะแปะนิดหนึ่งช็อตด้วยสายไฟก็ได้ครับผมนะ เพื่อคลายประจุเนี่ยทำยังวิธีไหนก็ได้ครับผมเนี่ยทำให้ไฟอยู่ในคาปาเราเนี่ยครับผมนี่ คาปาสามร้อยคาปาพวกนี้ให้มันออกหมดครับผมถ้าตัวนี้ออกมันก็เรียงเรียงเรียงมาเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ดูดมานะต้องให้มันออกครับผมไอ้สำคัญคือสามร้อยเนี่ยครับผม ท่านผู้ชม ตัวนี้ เขาก็ เนี่ยสวิตช์มา ต้องการแปดสิบ แปดสิบห้าเขาก็ L ลวด L มาก็ทำการสวิตช์ให้มันเลี้ยวแปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบห้า แต่ตัวนี้ ต้องมาสามร้อยครับพวกนี้ตัวเก็บ นะ บางรุ่นมันเก็บนานครับผม ทั้งคืนยังไม่ออกนะต้องคลายประจุช่วยนะ เนี่ย ประเภทบางรุ่นครับผมแต่ รุ่นแบบนี้ เขาทำการคลายประจุเรียบร้อยครับผมมีตัวคลายประจุนะ นี่ มีตัวคลายประจุให้เรียบร้อยครับผมนี่ นี่ มีตัวคลายประจุให้นะ ไปแป๊บหนึ่ง ตัวคลายประจุนะ หากไม่มีการคลายประจุ ทำยังไงครับผมนะ ต้องใช้นะเนี่ยหลอดโบราณนะ นี่ ต้องใช้หลอดไส้นะท่านผู้ชมนี่ หลอดไส้นะ หลอดไส้ที่แดงๆนั่นแหละครับผม แล้วก็ต่อขั้วต่อสายบวกลบ นะ เพราะตัวนี้มันมีความต้านทานเยอะครับผมแล้วก็เอา ร้อยสองร้อยโวลต์นั่นแหละ นะพวกนี้ นี่ หลอดไส้นี่ ตัวนี้ มีความต้านทานเยอะนะครับผม อันนี้ร้อยโวลต์ครับผมร้อยโวลต์ ถ้าเรามีซับเราก็เอาสัก สองร้อยโวลต์นะ เพราะตัวนี้มันจะดูดพลังงาน ไฟ ออกไวนะนี่หลอดไส้ครับผม ต่อสายขั้วปุ๊บ นะต่อขั้วมาแล้วก็ ไฟมันจะแดงแวบนะครับผมบวก วี ซี บวก วี ซี ลบตัวนี้มัน ทนต้านทานอยู่แล้วครับผมนะ นี่เราก็ต้องใช้มิเตอร์นะอย่าลืมนะผู้ชม มิเตอร์ นะอย่าลืมมีดิจิตอลแล้วนี่ครับผมเนี่ย ไอ้ มิเตอร์ดิจิตอลนี่แหละวัดวัดดูก่อนครับผมนี่ วัดดูก่อนว่า มันมีไหมไฟครับผม นี่ วัดนี้ก็ได้นี่ ก็มีบอกเนี้ย นี่ ไม่งั้นปุ๊บเนี่ย ตอนเราไม่นั้นปุ๊บเนี่ยเรา จับยังไงแงกแงกเลยนะแล้วก็ ใช้มิเตอร์วัดดูครับผมว่า ไฟมันมาไหมไฟมันมีไหมแล้วก็วัด นะ นี่ ไฟบวก เวลาวัดเราก็เทียบ จี เอ็น ดี นะ นี่จะเทียบ นะสอง สองตรงนี้ มันก็จะขึ้นค่าเต็มครับผมมา นี่ คิดดูว่า ไฟนี่ วี ซี ซี ลบร้อย ร้อยสิบห้า วี ซี บวกร้อยสิบห้านะ ถ้าเราปุ๊บสามร้อย สองร้อยกว่านะนี่ ทฤษฎี นะ แล้วก็ อย่างนี้ดีกว่าครับผม จี เอ็น ดี ไฟบวก ก็จะคลายแบตตัวนี้ จี เอ็น ดี ตรงกลางแล้วก็นี่แหละ จี เอ็น ดี บวก จี เอ็น ดี ลบจะดีกว่า เพราะหลอดไฟเรามัน นะ แต่คลายอย่างนี้นะ หลอดบางครั้งหลอดทนไม่ได้มันก็แปะเหมือนกันนะหลอดเนี่ย ขาดครับผมหลอดไฟขาดมันเกินนั้น นะ หลอดรับได้ร้อยโวลต์ ตอนนี้มันสองร้อยกว่าโวลต์ครับผมคิดเอาครับผมท่านผู้ชม บางครั้ง คลายประจุครับผมก็นี่แหละฮะ จี เอ็น ดี ก็เทียบไฟบวก จี เอ็น ดี เทียบไฟลบนี่แหละสะดวกสบายกว่าครับผม ทำนี้เลยก็ หลอดไฟมันเป๊ะขาดก็ได้เหมือนกันครับผมนะ นี่เทียบ มันไม่ตายตัวนะมันไม่ ประเภทอิเล็กทรอนิกส์นะมันไม่ได้ตายตัวนะท่านผู้ชม นี่ บางท่านบางคนเขาก็วัดเงี้ยนะแต่วัดเขาไฟหลอดไฟเขาก็สูงหน่อยสองร้อยสามร้อย เขาแฟ้วเดี๋ยวออกหมดทั้งทั้งสอง นะ มันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เรา แต่ผมมันมีหลอดร้อยหนึ่งผมก็เทียบ จี เอ็น ดี นี่นะฮะ ผมจะคลายลูกนี้ผมก็ จี เอ็น ดี ลูกนี้ผมก็เทียบ จี เอ็น ดี กาวนั่นแหละ นี่ จี เอ็น ดี เสียบค้างไว้เส้นหนึ่ง แล้วก็มาจี้ตรงนี้ไฟแวบ แล้วก็มาจี้ตรงนี้ไฟแวบ เส้นหนึ่งนะนี่ สมมตินะ เดี๋ยวผมหา อุปกรณ์มา เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์แป๊บนึงนะ เนี่ยแล้วก็มี จี เอ็น ดี เนี่ย แล้วก็ เสียบ จี เอ็น ดี เอาไว้ครับผมเนี่ย สมมติเรามี เราจะคลายเรามี อ่าไฟแล้วก็ แวบ ตัวนี้ นะ แล้วก็แวบตัวนี้ครับผม ต้องคลายบวกแล้วก็เสียบแวบ ทิ้งไว้ แล้วคลายลบแล้วก็ แวบนะนี่ สมมติว่าเราต่อเรียบร้อยเรานี่ เราต่อหลอดไฟเรียบร้อยครับผมนี่นี่ เรามี ขั้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ เรามีขั้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชม มีขั้วแล้วก็ต่อบวก สายออกมาสองเส้นนะ สองเส้นก็ไล่กับนิวตันหลอดพวกนี้ไล่กับนิวตันมา เราเอามาแล้วเราก็นี่แหละ เราใช้หางป่านะมันไม่ได้ นะแล้วก็เสียบกาวไว้เลยครับผม ไอ้พวกนี้มันถึงกันแล้วนะกาวนี้ ไม่ได้เกี่ยวเลยครับแล้วก็ เรา อย่าไปจับอย่างนี้นะนี่ผมอย่าไปยกอย่างนี้นะฮะยกอย่างนี้ก็เปี้ยเหมือนกันนะครับแต่ผมทำไม่ นี่ เดี๋ยวจะจับตามเดี๋ยวผม บางครั้งก็เข้าใจ ผิดเนี่ยผม นี่ แล้วก็เสียบ จี เอ็น ดี เราเนี่ยนะเห็นไหม จี เอ็น ดี ไว้ คลายประจุเราก็แวบ แล้วหลอดไฟของเราก็ นะพอเรา ใส่ปั๊บเดี๋ยวมันก็ติดของมันแวบนะไฟอยู่ในนี้มันก็ พอตัวนี้มันจะดูดดีครับผมหลอดประเภทนี้ นี่สีแดงเนี่ย มันก็จะแวบ พอมันสว่างแล้วมันก็ นี่ แล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้ครับผมเสียบฝั่งนี้ นี่ เห็นไหม หลอดไฟ แล้วก็จะ หรือบางท่านบางคนเอ๊ะ ไม่คลายประจุได้ไหม สวิตชิ่งไม่คลายประจุเนี่ย สวิตชิ่งถ้าเราไม่คลายประจุเวลาเราเอาคาดดีมาต่อปุ๊บเนี่ยแปะ คาดดีบางตัว มันไม่ชอบแปะ มันอาจจะ อุปกรณ์บางอย่าง อาจจะเสียครับผม พอมันวิ่งไฟวิ่งชนครับผมนะ หรือบางครั้ง นะ ไฟมันวิ่งชน คาดดีตับบางตัวมัน มันเสียครับผม หรือบางครั้งถ้าเราไม่คลายออกมือเรานี่แหละไปจับครับผม ชักไงไงสะดุ้งปั๊บนะ หรือบางครั้งเราเสียบปุ๊บแปะเราตกใจครับผมป้องกันครับผมนี่ท่านผู้ชม นะ ต่อไฟบวก นี่ แล้วก็ต้องมีทุกนี้นะครับผมต่อนี่ หางปลาไว้นะท่านผู้ชม เสียบ เข้า จี เอ็น ดี จี เอ็น ดี คือตรงกลางนะนี่ เราก็ต้องรู้อยู่แล้วครับผม จี เอ็น ดี นะไอ้พวกนี้มันไม่มีหลอดพวกนี้มันมีบวกลบหรอกครับผมนะมันมีแต่สองสายลายกับนิวตัน ไอ้พวกนี้นี่มันถึงได้ไหมฮะนี่ ตรงกลาง แล้วก็เสียบ นี่ขั้วบวกปั๊บ จุ๊บเข้าไป มันก็แวบ นะ แวบแล้วฝั่งนี้ อันนี้จะเบิดหมดแล้วไม่หมดแล้วก็เสียบไปจนมันมันหายแดงนะครับผมแล้วก็เสียบฝั่งนี้แวบ นะเสียบฝั่งนี้มันก็ถ้ามีไฟอยู่มันก็แวบนะ ใช้มิเตอร์วัด นะพอเราวัดเสร็จแล้วเนี่ยเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ใช้มิเตอร์วัด นะฮะ พอมันเมาหมดแล้วก็ มันก็วัดได้ครับผมพอมันมันเสียบอย่างนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่ามันหมดแล้ว แต่ให้ดีก็นี่แหละเทียบ จี เอ็น ดี นี่แหละครับผม ทำวิธีไหน ที่ไม่ให้นี่ให้ไฟในคาปาเนี่ย บาง รุ่นมันมีสี่ลูก นะ หมื่นไมโครจุเยอะครับผม อันนี้น่าจะสี่ สี่ร้อย เจ็ดสิบโวลต์ติดสี่เจ็ดร้อยสี่สิบ นะ เจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยสี่ ยู เอฟ ความจุ ความจุมันน้อยครับผมนี่แป๊บเดียวแต่มันมีระบบครับผม รุ่นนี้ มีระบบคายประจุเรียบร้อยครับผมนะ เอาไว้แป๊บเดียว ก็ก็หมดแล้ว นะ ส่วนที่ระวังก็รุ่นใหญ่ๆที่ผม ลงคลิปให้นั่นแหละครับผมตัวนั้นมัน เป็นรุ่น รุ่นใหญ่ครับผม สิบ เค นะฝั่งละ ห้าพัน คิดดูว่า กระแสของคาปามันเยอะเราต้อง ใช้ยังไงฮะเทียบกาว นะฮะเข้าปุ๊บเส้น จี เอ็น ดี ครับผมนี่ ต้องการเคลียร์คลาย ตรง ขั้วลบเราก็เสียบ เนี่ย ใช้สายครับนี่แหละหางปลานี่แหละถูกยอดแล้วท่านผู้ชม พอมันแมบ ถ้ามันไฟไม่หมดมันก็แดงหลอดแดง ก็ปล่อยให้มันจนหายแล้วก็มาเสียบฝั่งนี้อีกแมบ จนหาย นั่นนะครับแค่นั้น หลังจากนั้นก็ใช้มิเตอร์วัดนะ เพราะหลอดประเภทนี้ ร้อยโวลต์สองร้อยโวลต์คายประจุดีครับผม นะนี่คายประจุดี นะ อย่าไปเอาหลอด แอล อี ดี นะหลอด แอล อี ดี ไม่ได้เรื่องนะ นะหลอด แอล อี ดี ไม่ได้เรื่องนะท่านผู้ชมต้อง หลอดไส้อย่างเดียวนะนี่ หลอดที่เราทำหลอดโหลดนั่นแหละ นี่ คลิปนี้ก็คงจะนะ อาจจะ คลายปัญหาหรือคลายข้อข้องใจของท่านผู้ชมนะฮะนี่ใช้หางปลานั่นแหละนะท่านผู้ชม ใช้หางปลา ดีที่สุดแล้ว มันแน่นปุ๊บมันก็จะ หลุดดูด <laughs> พลังงานดีมันเกี่ยวกันไหมเกี่ยวแน่นอนนะ นะเกี่ยวแน่นอนครับผม เราจะไปจี้เนี่ยเดี๋ยวเรามือเราสั่นไป ไปโดนมันก็แปะปะให้อุปกรณ์เราเสียครับผมนะมันมันบอกแน่นอนไม่ได้ครับผมเราเสียปุ๊บเนี่ย จุ๊บ นะมัน ใส่กาว จี ดี ตรงกลางใช่ไหม แวบ แล้วก็แวบเราจะตกใจไฟนะ แวบ ไฟมันก็จะแดงปุ๊บนะนี่ ฝั่งนี้หมดแล้ว ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมครับผมแวบนะฮะนี่ ใช้ หลอด ร้อยโวลต์ร้อยห้าสิบโวลต์ สองร้อยโวลต์ถ้ามีซับเราก็ซื้อสองร้อยโวลต์ดีที่สุดครับผม หลอดโหลดก็สองร้อยโวลต์ดีที่สุดครับนะ มันจะ มันจะมันจะดีกว่านะมัน safe ดีกว่าครับผมแต่ร้อยโวลต์เนี่ยผมใช้ร้อยโวลต์ก็ เวลาเราใช้แอมป์หนักๆแอมป์ใหญ่ๆโวลต์ใหญ่ๆหนักๆโวลต์เยอะๆเนี่ยมันจะมันจะแดงครับผมตัวนี้ มันจะบอกรายละเอียดไม่ค่อยดีนะฮะถ้าสองร้อยโวลต์มันจะ มันจะ safe ดีครับถ้าไม่ นะสองร้อยโวลต์มันจะ safe เราใช้แอมป์หนักๆที่เราใช้แอมป์หนักๆจริงๆมันจะ รับดีกว่านะมันจะไม่แดงนะ ถ้าเราใช้แอมป์หนักๆปุ๊บร้อยโวลต์มันจะเราเปิดปุ๊บมันโหลดกระแสมันแดงนะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับผม การคลายประจุก็ เทียบกาวดีกว่านะ บางท่านก็เทียบริมเลยนะ ลองดูนั่นแหละแต่ผมว่าเทียบนี่ฮะดีกว่าครับผม แล้วก็ นะดีกว่านะท่านผู้ชมครับผม เอาคลายประจุ ให้ดีครับผมมันจะ เป็น อ่า switching ตู้เชื่อม แล้วก็ switching รุ่นใหญ่ๆฮะแต่ตัวนี้ ไม่มีปัญหาแล้วครับนี่รุ่นนี้ครับผม รุ่นนี้ไม่มีปัญหาเพราะ มีระบบ มันเป็นรุ่นเล็กมาง่าย ไม่ค่อย ช็อตง่ายๆนะครับเพราะป้องกันดีอยู่ เราเอาไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หายนะฮะ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็วัด เนี่ย เทียบกาวนั่นแหละ สายลบก็เทียบกาวสายนี้ก็จะได้รู้ว่าเออ ฝั่งบวกมากี่โวลต์ฝั่งลบมากี่โวลต์ ถ้าเราเทียบทั้งสอง ก็จะบอกมาสองสามร้อยร้อยทั้งหมดร้อย ฝั่งละร้อยสิบห้าก็ สองร้อยสามสิบโวลต์อะไรประมาณนี้มันก็เดี๋ยวจะงงเองฮะ ให้เทียบ จี เอ็น ดี นี่แหละครับ มิเตอร์เทียบ จี เอ็น ดี ดีที่สุดแล้ว จี เอ็น ดี สีดำกับ จี เอ็น ดี แล้วก็สีแดงก็มาบวก จี เอ็น ดี แล้วก็สีแดงมาลบเราก็จะเป็นไฟลบไฟบวก จะรู้ว่ามาหรือไม่มา มีหรือไม่มีนะฮะท่านผู้ชมครับผม นะฮะ คงจะ มีสาระบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม นะการคลายประจุ สวิตชิ่งนะครับผม หลอดอย่าลืม หลอดไส้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ